สวัสดีครับในวันนี้นะครับก็จะมา พาทำการดาวน์โหลดนะครับ Moodle นะครับเป็นระบบ e-learning นะครับจัดการเรียนการสอนออนไลน์นะครับ ในวันนี้นะครับจะพาทำในเครื่องจำลองก่อนนะครับก็คือใช้เครื่องคอมพิวเตอร์ของเรานะครับเป็นเซิร์ฟเวอร์ นะครับ ก็เริ่มแรกเลยนะครับให้เข้าไปที่ moodle.org นะครับ ก็จะได้หน้าเว็บ moodle.org มาแบบนี้นะครับเราไปที่เมนูดาวน์โหลดนะครับ เมนูดาวน์โหลดนะครับแล้วเราเลื่อนลงมานะครับ เลือกที่ latest release นะครับ ในที่นี้ผมจะมาพาทำตัวที่เขามีแพ็กเกจนะครับสำหรับ การติดตั้ง พร้อมกับ ตัวจำลองเซิร์ฟเวอร์นะครับก็จะมีอยู่ 2 ระบบปฏิบัติการนะครับ อันแรกก็จะเป็น Mac OS นะครับอันที่ 2 ก็จะเป็น Windows นะครับเครื่องของผมเป็นระบบปฏิบัติการ Windows นะครับผมจะเลือกที่ Package for Windows นะครับก็คลิกมาหน้านี้ ตัวนี้ก็จะเป็นเวอร์ชันเหมือนกันครับตัวนี้เป็น 3.9 นะครับ ดูแล้วเครื่องผมคงไม่ไหวนะฮะ ผมจะเลือกเป็นเวอร์ชันที่ 3.8.2 แล้วกันนะครับก็คลิกที่ดาวน์โหลด zip นะครับมันก็จะทำการดาวน์โหลดลงมานะครับคลิกแบบนี้นะครับ มันก็จะทำการดาวน์โหลดลงมาแบบนี้นะครับก็รอจนกว่ามันจะโหลดเสร็จนะครับขนาดไฟล์ก็ 183 เมกะไบต์นะครับ สำหรับ ผมก็ได้ทำการโหลดมาแล้วนะอันนี้ผมทำให้เป็นตัวอย่างให้เฉยนะครับว่าดาวน์โหลดมันจะขึ้นแบบนี้นะครับสำหรับ ใครที่ใช้โปรแกรม ช่วยดาวน์โหลดนะครับมันก็จะขึ้นหน้าต่างของโปรแกรมช่วยดาวน์โหลดมานะครับ ไฟล์มันจะถูกเก็บในที่ที่เราตั้งค่าไว้นะครับว่าเราเอาไป ไว้ที่ไหนนะครับ ของผมให้มันชี้ตรงมาที่โฟลเดอร์ PHP นะครับ ก็จะได้ไฟล์ zip นะครับก็คือการอัดไฟล์นะครับเป็น Moodle Windows Installer นะครับ38นะครับผมก็จะทำการ แยกไฟล์ออกมานะครับ ถ้าเราคลิกขวาที่ Moodle Windows นะครับไฟล์ที่เราดาวน์โหลดมาเมื่อกี้นะครับให้เลือกที่ Extract to อันนี้นะครับ มันก็จะได้โฟลเดอร์ออกมา เป็นโฟลเดอร์นี้นะครับ เชื่อไปมันก็ยังไม่มีอะไรนะครับต้องรอ นะครับให้การทำงานมันครบ 100% ก่อนนะครับดูตรงนี้นะครับ 100% ช้าหรือเร็วขึ้นอยู่กับสเปคเครื่องคอมพิวเตอร์ของท่านนะครับ ใกล้จะครบแล้วเสร็จแล้วนะครับ ก็ เมื่อเสร็จแล้วนะครับ มันก็จะได้โฟลเดอร์ Moodle Windows Installer ตัวนี้ขึ้นมานะเราก็ดับเบิลคลิกเข้าไป มันก็จะมี โฟลเดอร์ Server อยู่หนึ่งตัว แล้วก็มีแอปพลิเคชันก็คือ Start Moodle และ Stop Moodle นะครับในโฟลเดอร์ Server นี้มันก็จะมี ไฟล์ มีโฟลเดอร์ แล้วก็มีไฟล์ต่างๆนะครับ ก็คือในนี้มันจะเป็นที่เก็บ ตัวเซิร์ฟเวอร์ด้วย แล้วก็ตัว ระบบ Moodle ด้วย นะครับ เราไม่ต้องไปยุ่งกับมันนะครับ ด้านในเราคลิกแค่ Start Moodle นะครับ มันก็จะมีหน้าต่าง Command สีดำๆขึ้นมาแบบนี้นะครับ เราก็รอ มันสักครู่หนึ่ง นะครับ เราจะเปลี่ยนหน้ามาเป็นหน้านี้ครับ Apache and MySQL are running ไปที่หน้าเว็บเบราว์เซอร์ครับ ตัวนี้ผมใช้เป็น Google Chrome นะครับ เราก็ เปิดแท็บใหม่มาเรียกใช้งาน ตัวจำลองเซิร์ฟเวอร์ได้เลยนะครับ จะเรียกด้วย IP 127.0.0.1 ก็ได้ หรือ จะเรียกด้วย localhost ก็ได้นะครับ ตามสะดวกแล้วก็กด Enter ไปหนึ่งครั้ง เซิร์ฟเวอร์มันก็จะพาเรามาหน้าติดตั้ง Moodle นะครับ มันก็จะให้เราเลือกภาษาในการติดตั้งนะครับ ค่า default คือค่าที่เป็น ตัวที่มากับตัวติดตั้งมันจะเป็นภาษาอังกฤษนะครับ เราก็มาเปลี่ยนให้มันเป็นภาษาไทยนะครับ เราก็หาไปที่ไทยนะครับ หน้าเว็บมันก็จะเปลี่ยนเป็นภาษาไทยให้เรา แล้วเราก็กดต่อไป นะครับ การติดตั้งตัวนี้มันก็จะถามว่า มันก็จะบอกเราว่าที่อยู่เว็บอยู่ตรงนี้ปุ๊บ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  ดูก็ได้ไม่ดูก็ได้นะครับ แล้วเราก็กดต่อไป แล้วก็รอสักครู่นึง มันก็จะพามาที่ฐานข้อมูล ตัว จำลองเซิร์ฟเวอร์ที่มากับแพ็กเกจของ Moodle นะครับ มันจะสร้างฐานข้อมูลมาให้เราอยู่แล้ว หน้านี้เราไม่ต้องทำอะไรนะครับก็กดต่อไปเหมือนเดิม นะครับ มันก็จะพาเรามาหน้า รอสักครู่นะครับ ช้าเร็วขึ้นอยู่กับสเปคเครื่องของท่านด้วยนะครับ มันก็จะพามานะครับ ติดตั้งนะครับ มันก็จะเป็น บอกว่าลิขสิทธิ์อะไรของเขาเนี่ยแหละนะครับ เราก็อ่านก็ได้ไม่อ่านก็ได้แล้วก็กดขั้นต่อไป นะครับ ทีนี้การติดตั้ง ตัวนี้ Moodle ตัวนี้นะครับเป็นเวอร์ชัน 3.8.2 นะครับ ค่า ต่างๆนะครับในแพ็กเกจของการติดตั้งที่เราไปดาวน์โหลดมาจากเว็บ moodle.org นะครับ มันจะถูก config หรือถูกตั้งค่ามาเรียบร้อยแล้ว นะครับ แต่ถ้าเรา ดาวน์โหลดไฟล์ Moodle เพียวๆ มาติดตั้งกับเซิร์ฟเวอร์ที่เรา ติดตั้งตัวจำลองเซิร์ฟเวอร์ในเครื่องของเราเองนะมันก็จะฟ้องอะไรหลายอย่างนะครับ เช่นการตรวจสอบเป็น สีแดงบ้าง สีส้มบ้างนะครับ ถ้าสีส้มเนี่ย ทำก็ได้ไม่ทำก็ได้ ก็ติดตั้งได้นะแต่ถ้าขึ้นสีแดง ตัวใดตัวหนึ่งนะครับ ปุ่มนี้มันจะไม่ขึ้นมานะครับ ปุ่มนี้มันจะไม่ขึ้นมา ถ้าติดตั้งในเครื่องคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ มันเป็นแพ็กเกจนี้มันติดตั้งได้สบายนะครับ เราก็กดขั้นต่อไป นะครับ ระบบมันก็จะทำการติดตั้งนะครับ ก็รอมันนะครับ ช้าหรือเร็วขึ้นอยู่กับสเปคเครื่องของท่านนะครับ แต่ผมบอกได้เลยว่าเครื่องผมนี่นานแน่นอน เดี๋ยวผมจะ ใช้โปรแกรมตัดต่อนะครับ
สำหรับ คลิปนี้นะครับ ก็เป็นการสอนการติดตั้ง Moodle นะครับในเครื่องคอมพิวเตอร์ของท่านเองนะครับ ยังไม่ใช่การติดตั้งบนเซิร์ฟเวอร์จริงนะครับ การติดตั้งบนเซิร์ฟเวอร์จริงนะครับ มันถ้า มือใหม่เลยนะครับ ก็ จะค่อนข้างยากนะครับ แต่ถ้า ใครเคยติดตั้งแล้วนะครับ ก็จะง่ายนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ การติดตั้ง Moodle นะครับ แต่ละเวอร์ชันนะครับ มัน มีสเปคที่ต้องการ ของมันเองนะครับ ต่างกันนะครับ ถ้าเวอร์ชัน 3.8.2 เนี่ย ถ้าในเซิร์ฟเวอร์จริงนะครับ มันจะต้องใช้ PHP เวอร์ชัน 7.0 ขึ้นไปนะครับ 7.0 ขึ้นไป แล้วก็ MySQL นะครับ เวอร์ชัน 5.6 ขึ้นไป นะครับ ซึ่งเป็นค่อนข้างยาก แล้วก็ใน โดเมนหรือเซิร์ฟเวอร์จริง บางตัวนะครับ มันไม่รองรับ Moodle เวอร์ชันสูงๆนะครับ ถ้าใครจะนำไปติดตั้งบนเซิร์ฟเวอร์จริงก็อาจจะต้องลดเวอร์ชันมันลงนะครับเหลือสัก 3.3 3.0 อะไรประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวในคลิปหน้านะครับ ผมจะมาพาทำการอัปโหลด นะครับไฟล์ Moodle ขึ้นไปบนเซิร์ฟเวอร์จริงนะครับ ก็ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ มันก็ขึ้นอยู่กับว่าเซิร์ฟเวอร์ของท่านเองนะครับ มันมีสเปคสูงแค่ไหนนะครับเซิร์ฟเวอร์จริงนะครับ ถ้าในเครื่องคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ มันติดตั้งเวอร์ชัน สูงๆได้นะครับ เพราะมัน เครื่องคอมพิวเตอร์ของเรามันค่อนข้างมีสเปคที่สูง นะครับ แต่ในเซิร์ฟเวอร์จริงนะครับ มันอาจจะติดตั้งไม่ได้อย่างที่ ท่านต้องการ นะครับ ผมเคยลองทำอยู่นะครับ มันก็ ยากพอสมควรนะครับ ที่จะใช้เวอร์ชันสูงๆนะครับ ตอนนั้นเป็นเซิร์ฟเวอร์เช่านะครับ ก็เซิร์ฟMySQL ก็ 5.6 PHP 7 นะครับ แต่เป็นเครื่องแบบ เนี่ยเป็น share host นะครับ ก็คือ คล้ายๆว่าเราไปเช่าแบบ ราคา ที่พอทำเว็บเฉยๆนะครับ Moodle เนี่ยมันใช้ทรัพยากรค่อนข้างเปลืองมากนะครับ เวลาเข้ากันเยอะๆ เวลาที่นักเรียนเข้าระบบพร้อมกันเยอะๆเนี่ยเซิร์ฟเวอร์อาจจะ hang ได้นะครับ ก็ด้วยประสบการณ์ที่เคยทำมาก็ ค่อนข้างที่จะ ยากพอสมควรนะครับ แต่ท่านได้มาดูในคลิปนี้นะครับ สิ่งที่ผมได้กล่าวไปก็ อาจจะเป็นแนวทางให้ท่านได้นะครับ ถ้าจะทำเซิร์ฟเวอร์จริง Moodle นะครับ ก็ต้องหา ผู้ให้บริการที่เขา เปิด เซิร์ฟเวอร์ที่ เป็นเฉพาะของ Moodle นะครับ พวกนี้นะครับเขาจะได้config ค่าอะไรต่างๆไว้แล้วนะครับ มันจะทำให้มันเร็วขึ้น นะครับ แต่ค่าใช้จ่ายมันก็อาจจะ สูง นิดๆนะครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับงบของท่านด้วยนะครับ งบของหน่วยงานของท่านด้วย นะครับ แต่ที่ของผมใช้คือเป็นแบบ PVS server นะครับ เป็นแบบ private นะครับ ก็ จ่ายเป็นปีครับ ปีหนึ่งก็อยู่ที่ประมาณ 12,000 บาทนะครับ ถามว่าสเปคมันสูงไหมมันก็ ใช้งานเวอร์ชัน3.8 ได้นะครับ ก็เข้าทีละ 50-60 คนก็ ไม่ล่มนะครับ ไม่ล่ม แต่ถ้าเราใช้แบบ share hosting นะครับ มันก็เข้าประมาณ 10-20 ก็อาจจะล่มได้นะครับ แต่ถ้าบริหารจัดการดีๆก็ อาจจะใช้งานได้อยู่นะครับ มันก็ขึ้นอยู่กับการบริหารจัดการด้วยนะครับ อาจจะแบ่งเด็กเข้าทีละ 10 คนอย่างนี้นะครับ ให้ 10 คนชุดแรกเข้าไปก่อน แล้วชุด 2 ก็เข้าตามนะครับ ตอนนี้มันก็กำลังระบบก็กำลังติดตั้งอยู่นะครับ ยังไม่เสร็จนะครับ โมดูลของ Moodle เนี่ยค่อนข้างใหญ่นะครับ ถามว่า มีของไทยไหมมีครับ เป็น OBEC LMS นะครับ ก็ตอนนี้ก็ใช้งานดีเหมือนกันนะครับ เป็นของคนไทยเองนะครับ ตอนนี้ติดตั้งสำเร็จแล้วนะครับผมก็กดขั้นต่อไปนะครับ ก็รอก่อนนะครับ มันก็จะ มาให้เราตั้งค่า ผู้ใช้งานนะครับ ก็คือ ตัวเราเองนะครับ เริ่มแรกเลยนะครับ สถานะจะเป็นผู้ดูแลระบบนะครับ นี่นะครับ ชื่อผู้ใช้ ระบบจะตั้งให้ก็คือแอดมิน เราจะใช้แอดมินก็ได้ หรือใช้อันอื่นก็ได้นะครับ นี่ผมจะใช้ตัวนี้แล้วกันนะ administrator นะ เลือกวิธีการอนุมัติก็เป็น manual account นะทีนี้รหัสผ่านนะครับเขาจะบอกว่ารหัสผ่านนี้ต้องประกอบด้วย 8 ตัวอักษร มี 1 ตัวเลข มี 1 ตัวพิมพ์เล็ก มี 1 ตัวพิมพ์ใหญ่ มี 1 อักขระพิเศษ ยังไง นะครับ มาดู ตรงนี้ก็แสดงรหัสผ่านได้นะครับ สมมติว่าตั้งรหัสผ่านนะครับผมตั้งง่ายๆเลย 1 2 3 4 5 at นะครับคือ at นี่คืออักขระพิเศษนะครับ แล้วก็ A ใหญ่แล้วก็ A เล็กอย่างนี้ ก็ได้นะครับ นะ แล้วก็ชื่อผู้ดูแลระบบนี่ก็ใครจะเปลี่ยนเป็นชื่อตัวเองก็เปลี่ยนนะครับนามสกุลอะไรก็เปลี่ยนอีเมล อะไรก็ใส่ไปนะ ใส่มั่วๆไปก่อน นะครับ แต่ที่จริงก็ไม่ควรมั่วนะครับเผื่อเด็กเขาจะได้ติดต่อเราได้นะครับ แล้วก็จังหวัดก็ว่าไปผมอยู่จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ใส่ไปเลือกประเทศไทย นะครับก็จะเป็นไทยแลนด์ เขตเวลาโซนเวลานะครับ ก็จะเป็นเอเชีย ก็เลือกเป็นเอเชียแบงคอกนะครับส่วนรายละเอียดอื่นมีไหมมีตัวนี้ก็ใช้โค้ด HTML รูปแบบก็คือรายละเอียดเวลาที่เราจะพิมพ์ เราจะพิมพ์ข้อความหรือจะโพสอะไรสักอย่างนึง ก็ ใช้ HTML ก็ได้ ใช้รูปแบบอัตโนมัติก็ได้นะใช้ได้หมดนะครับอัปเดตประวัติส่วนตัวไปนะครับ ทีนี้หน้าถัดไป นะครับ มันก็จะ ระบบก็จะพา เรามาตั้งชื่อ เว็บของเรานะครับ ก็รอนะครับ สำหรับเครื่องของท่านอื่นนะอาจจะเร็วนะครับแต่เครื่องของผมน่าจะช้ามาก มากมากที่สุดนะครับเดี๋ยวตอนมานะครับ เดี๋ยวก็อาจจะได้ อาจจะได้เร่งเวลาให้มันทำงานเร็วขึ้นนะครับ ในโปรแกรมตัดต่อนะก็จะมานะชื่อเต็มของเว็บไซต์ อะไรชื่อเต็มของเว็บไซต์ของเราอะไรนะครับเราใส่ไป เวอร์ชันออนไลน์ เวอร์ชันออนไลน์ชื่อย่อชื่อเต็มจะเอาเหมือนกันก็ได้หรือไม่เหมือนก็ได้นะรายละเอียดหน้าแรกมีอะไรไหม มีก็ใส่ครับ หรือจะปล่อยว่างไว้ก่อนก็ได้นะครับตั้งค่าเวลาเราก็เลือกเหมือนเดิมครับเอเชีย ก็แบงคอกนะครับวิธีการ อนุมัติจัดการการอนุมัติลงทะเบียนด้วยตัวเอง เราต้องการที่จะให้นักเรียนลงทะเบียนด้วยตนเองหรือเปล่านะครับถ้าเราต้องการก็ใช้วิธีการอนุมัติผ่านเมลนะครับเมลที่นักเรียนใช้สมัครต้องเป็นอีเมลที่ใช้ได้นะครับ เขาจะส่งลิงก์ไปให้ ระบบจะทำการส่งลิงก์ยืนยันไปให้ในเมลนักเรียนนะครับถ้าเราต้องการจะนำเข้านักเรียนเอง เราก็ปิดการใช้งานไปเลยนะครับตรงนี้ สำหรับ เมลที่ทำการส่งออกนะครับระบบเขาจะตั้งไว้แบบนี้จะเปลี่ยนก็ได้หรือไม่เปลี่ยนก็ได้นะครับก็บันทึกตามเป็นไปเลย นะ เขาว่าให้เปลี่ยนนะครับมันจะเปลี่ยนนะครับ ก็เป็นเมลของเราเอง ครับ หน้าแรกนะครับ มันก็จะเป็นหน้า Bootstrap แบบนี้นะครับ เป็นขาวๆสะอาดๆแบบนี้เลย ก็ตอนนี้ก็จะมี เรียกว่าการพาเราทัวร์นะว่าในหน้า Moodle มันมีอะไรบ้าง นะเราก็คลิกต่อไปก็จะพาไปดูเมนูนั่นเมนูนี่นะครับแต่ถ้าเราไม่ต้องการให้มันพาทัวร์เราก็กด end tour ออกไป นะครับสำหรับการติดตั้ง ก็จะประมาณนี้นะครับใน Moodle เวอร์ชัน 3.8.2 ที่มีตัวแพ็กเกจการดาวน์โหลด นะครับ เป็นแพ็กเกจตัวจำลองเซิร์ฟเวอร์ด้วย แล้วก็ตัว Moodle ด้วยนะครับ ก็จะประมาณนี้ นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ